สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ มาเรามาพูดกันดีกว่าถึงอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ว่าเขามีอะไรเข้ามาบ้างให้เราทำนะ ซึ่งต้องบอกไล่ลำดับความสำคัญเลยละกันว่าอันดับแรกเลยที่ว้าวๆก็คือเขาอัปเดต dungeon ใหม่เข้ามา ซึ่ง dungeon นี้คือ dungeon จู่โจมฮีโร่เอาไว้สำหรับหาของทองนะครับผมของทองคืออะไรคือของเทวานั่นเอง จู่โจมฮีโร่จะแตกต่างจากจู่โจมชั้นยอดนะครับ ชั้นยอดคือไอ้พวกนี้ใช่ไหม แต่ฮีโร่เนี่ยมันคือการที่เอาไอ้ dungeon ชั้นยอดต่างๆเนี่ยมา awake ใหม่ มาปรับเพิ่มค่าพลังต่างๆ เพิ่มขึ้นมาใหม่ ดังนั้นความยากมันก็จะต่างกันกว่าปกติ พอประมาณเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแยกให้ว่าวิธีลงหรือใช้ตัวอะไรลงนะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ดูสถิติกันก่อนได้นะ ซึ่งเขาหาของเทวาหรือของทองที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 2 เซตนะครับผม ดังนั้นเพื่อนๆก็ไปเลือกใช้กันได้เลย ซึ่งมันจะมีเซตตะวันกับเซตจันทรานะครับผม ความแตกต่างของ 2 เซตนี้จะอยู่ที่เอฟเฟกต์เซตฮีโร่ครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เซตฮีโร่เนี่ยจะอยู่เป็น season นะ ซีซั่นแรกนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหม มันจะอยู่ที่ 90 วันนะต่อซีซั่น ซึ่งก็คืออย่างจันทรานี้ครับ เขาจะถ้าอ่านนะ จะไล่ภูมิคุ้มกันให้กับสมาชิกทีม 8 วิเนาะ แล้วก็ส่วนตะวันก็คือจะ เขาเรียกว่าจะเพิ่ม cooldown แล้วกันทุกครั้งที่ศัตรูติด CC พวกหลับหรือพันธนาการนะครับผม ดังนั้นเลือกใช้กันได้เลย ส่วนเอฟเฟกต์หลักเซตเอฟเฟกต์เซตละกันเอฟเฟกต์เซตไอเทมเซตไอเทมเนี่ยก็คือใส่ครบ 4 ชิ้นก็จะได้ลดความเพิ่มความเร็วสิความเร็วในการฟื้นฟู mana 5% กับลด damage ที่ได้รับลงในสมรภูมินะ arena เนี่ย 6.5% ทั้ง monster แล้วก็ summoner นะครับ แต่ ไม่ได้มีแค่นี้นะของเทวาที่อัพเข้ามาอีกจะมีเข้าไปที่ทักษะตรงตีเหล็กครับ เราให้เพื่อนๆ เข้ามาดูอย่างอะไรเอ่ยเนี่ยน่าจะรออัปเดตเข้านะครับ ดังนั้นยังก่อนเนาะรอเขาอัปเดตก่อน แต่ประดับเนี่ยมาแล้ว เพื่อนๆเข้าไปดูที่ประดับได้เลยครับ อย่างประดับเนี่ยอย่างไอตัว โคกสายหมอกแล้วกัน ผลของเซตเวลาใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยก็คือเขาจะเพิ่ม damage ให้ 11% แล้วก็ลดเพิ่ม damage ของมอนให้ 5% ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ละเซตเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ มันจะแบ่งเป็นครึ่งๆ ก็คือเซตเพิ่ม damage กับเซตลด damage ซึ่งอย่างเมื่อกี้เนี้ยมันคือเซตsorry ครับ เมื่อกี้เนี้ยคือเซตเพิ่ม damage ผมไปที่ซอยก็ได้ คุกสายหมอดคือเซตเพิ่ม damage ครับ เพิ่มที่ summoner มากกว่าก็คือ 11 ต่อ 5 นะครับผมกับมอนนะ แล้วก็ถ้าอย่างอันนี้เลย มาเซตต้นไม้ไปเลยแล้วกัน อันนี้คือเซตลด damage ก็จะลดที่ summoner มากกว่า 11 ต่อ 5 เหมือนกัน แล้วพวกเซตกลางๆมาก็จะเป็นพวกนี้ครับ ลด damage อันนี้แบ่งเป็น summoner 4 แล้วก็ monster 10 ดังนั้นเลือกไปใช้กันได้เลยว่าจะอะไรเนาะวิธีอัพก็คือเนี่ยเราต้องอัพขั้นจากไอ้พวกนี้ขึ้นมาเป็น Awake 3 เนาะเสร็จปุ๊บค่อยใช้ไอ้นี่ครับ ไอ้เนี่ยคือของเทวาเนี่ยเอาไว้อัพขั้นเป็นจากไอ้ Awake 6 ดาวเป็นอันนี้ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องลงดันอยู่ยังไงก็ต้องลงดันฮีโร่นี้อยู่แล้วครับ ตัวนี้ แล้วมันจะได้ไอ้ตัวนี้มา นี่ครับ แล้วก็ไปอัพได้เลย ประมาณนี้ ซึ่งของเทวาเราสามารถที่จะประกอบได้ ย้าย op ได้เหมือนของทั่วไปของส้มทั่วไปเลยนะครับผม นี่คืออัปเดตอย่างแรกที่เข้ามาที่ว้าวๆเลยนะครับ คือของทองนั่นเอง ต่อมามีอะไรอีกล่ะ มีในเรื่องของเดี๋ยวผมให้ดูครับ อัพเลเวล 80 แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งอัพขั้นไปถึงเลเวล 70 เนี่ยเขาจะปลดไอ้ตัวนี้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามา เขาจะปลดที่คาบหินสกัดให้เป็นเลเวล 80 เลย แต่ถ้าสมมติคนที่อยู่ในขั้นหนึ่งอยู่ก็คือ 60 ไป 62 เขาก็จะปรับจากเป็น 60 เป็น 62 ก็จะเป็น 60 เป็น 64 ก็คือเพิ่มขึ้นเท่าตัว ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าคนที่มาเล่นใหม่ก็จะเสียเปรียบไม่ใช่นะครับ เขาจะปรับขึ้นเป็น 2 เท่าเลยทันที ดังนั้นไม่ต้องห่วงเหมือนกันแน่นอน ส่วนพอเปลี่ยนเป็นเลเวล 80 ปุ๊บ Summoner 80 Monster ก็ต้อง 80 ครับผม ซึ่งไอ้พวกนี้ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง <laughs> ผมทำ quest ไปด้วย sorry เดี๋ยวผมกลับเมืองก่อน ซึ่ง monster 80 เนี่ย มันมีวิธีการเขาเรียกว่า awake ขึ้นมาแล้วกัน หรือปลุกเลเวลขึ้นมา วิวัฒนาการไอ้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าตัว 70 แล้วกัน ตัวนี้ พอวิวัฒนาการ monster เนี่ย เราจะต้องใช้ลมหายใจ ซึ่งคุ้นๆนะครับ แต่หน้าตามันไม่เหมือนเดิมแล้ว วิธีการหาไอ้ตัวเนี้ย คือมี 2 อย่าง เราไปลง dungeon เติบโตครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ ลงหารัวๆเลย กับอีกอย่างหนึ่ง craft เลยครับ craft คืออะไรก็นี่ไง เราก็มาที่ทักษะอาชีพ แล้วก็ไป craft craft ได้เลย ใช้ไอ้ลูกเล็กเนี่ย craft เป็นลูกใหญ่นะครับผม กับใช้ไอ้ตัวนี้เศษ rune เวทมนต์ ซึ่งเราหาได้จากแดนฮีโร่นะครับ ประมาณนี้ craft ได้เลย แล้วก็เอามาอัพเป็นเวล 80 ได้เลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นมีอะไรอีกล่ะ อย่างที่ 3 ระบบ Artifact ครับ ระบบ Artifact คืออะไร คือระบบที่เพิ่มเข้ามาเหมือนเป็นความสามารถของ monster เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็จะแบ่งเป็นเลเวล เป็นเกรดละกัน เกรดสี สีเทา สีเขียว สีฟ้า สีม่วง ตอนนี้มีมากสุดคือสีม่วงนะครับ ซึ่งสีเทากับสีเขียวจะเพิ่ม status พื้นฐาน ส่วนตั้งแต่สีฟ้ากับสีม่วงเป็นต้นไปจะเพิ่มเป็น skill หรือความสามารถพิเศษแทน เช่น อย่างเจนอสผมใส่สีฟ้าอยู่ใช่ไหมครับ เจนอสตอนนี้ผมใส่คือเมื่ออัตราส่วน HP เนี่ยมันต่ำลง 30% มันจะฟื้นฟู HP 30% ของ damage ที่มันทำได้ขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้แหละคือความสามารถของสีฟ้ากับสีม่วงเป็นต้นไป แล้วจะมีเอฟเฟกต์เยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะแยกออกแล้วกัน แยกออกอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปใหม่ของคลิป Artifact นะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะ ส่วนสีเขียวก็คือเป็น status พื้นฐานครับ อย่างเช่นบวก ATK เปอร์เซ็นต์ก็จะบวกไปหมดเลย ตามนั้นนะครับ แต่ วิธีการหาล่ะ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันก่อนที่จะทำคลิป วิธีการหาไปที่ทักษะครับ มาที่แปรรูป มาที่แปรรูปแล้วก็อันนี้แปรรูปเป็นอยู่ที่นี่ครับเมนู ไอ้พวกนี้คือตีบวก Artifact craft ได้เลย craft ไล่ขั้นได้เลย นี่คือเอาไว้ตีบวก ส่วนวิธีหา Artifact คือตัวนี้ครับ เรามา craft ไอ้ตัวนี้ ใช้ไอ้เนี่ย หินผนึกเวทที่ <laughs> เมื่อก่อนเราโหตันจน max เลยใช่ไหม ตอนนี้มันมีประโยชน์แล้วนะครับ แถมไม่พอใช้ต่างหาก craft เลยแล้วก็มาเปิด Artifact เดี๋ยวผมจะเปิดทำให้ดูนะ สดึบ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  เปิดเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อครับ ไปที่หน้า Artifact เขามีหน้า UI ขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วเราก็ผสมได้เลย วิธีผสมกดยังไง กดเพิ่มพลังก่อน มาที่ประกอบ แล้วก็เลือกนี่ครับ ผสมขึ้นมา มันก็จะขึ้นเป็นขอบเขียวมีโอกาสขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ แล้วจากขอบเขียวก็จะมีโอกาสขึ้น เป็นขอบฟ้า ถ้าผมสมมติเพื่อนๆอยากจะทำขอบฟ้านะครับ อย่างเช่นผมทำขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกัน คี damage ผมเก็บไว้อยู่ speed ทำเข้าไป ก็มีโอกาสได้นะ ไม่ได้ถึงขนาด 100% แบบนี้ อันนี้คืออะไร เมื่อใช้เอฟเฟกต์ CC จะเพิ่ม ATK ระดับหนึ่งให้กับสมาชิกทีมที่ ATK สูงที่สุด 1 ตัวเป็นเวลา 3 วิ เพิ่มเอฟเฟกต์ ATK นะ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอะไรพวกนี้ไปดูดีๆ อ่านดีๆ ประมาณนี้ครับ แต่มันมี บอกด้วยนะว่าใส่ได้แบบไหน อย่างเงี้ยใส่ได้ในไหนครับ สนับสนุนใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปกางเขน ประมาณนี้เลย อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมที่อัปเดตเข้ามา มีครับ ไปที่ dungeon guild เอ้ย ไปที่ดันกิลเนาะ ไม่ใช่ดันกิล sorry พื้นที่กิล เขาอัปเดตอาคารมา 2 อย่าง นั่นก็คือโต๊ะ ประจำกิลกับ อาคารพลังงาน หอคอยพลังงานอันนั้น ดังนั้นอารมณ์เดียวกันกับไอ้หอคอยวิจัยทักษะที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วไป ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องมาอัปเกรดมันเพื่อให้ได้ใช้งานได้นะครับผม แล้วมันใช้งานอะไรได้ล่ะ มันเอาไว้ craft ของพวกนี้ครับ และ craft ไปที่เก็บเลเวลนี้เลย ซึ่งดีมากนะ ควรที่จะทำหรือควรจะหากิลหรือนัดสมาชิกกิลดีๆให้มาทำนะครับ แล้วอย่างอื่นมีอะไรไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอกมีเลเวลแล้ว artifact เสร็จแล้วกิจกรรมก็ไม่มีอะไร สักเท่าไหร่นักที่เข้ามาแล้วไอ้นี่นะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรดีแล้วไม่เข้าใจส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมทั่วไปที่เราลงกันอยู่แล้วเนาะ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเติมเงินเกมผ่านระบบมือถือนะครับ สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับ ซึ่งเขาเปิดทำการมาร่วม 4 ปีแล้ว จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วด้วย หายห่วง 100% ครับผม และตอนนี้เขาปรับเวลาใหม่ เปิด 24 ชั่วโมงเลย สามารถทักไปตาม contact ที่ผมขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ามา เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่เป็นคลิป Artifact แยกออกมานะครับผมว่ามันมี Artifact อะไรบ้างเนาะ ที่เราน่าใช้นะครับ กับอีกคลิปหนึ่งแยกออกมาก็คือคลิปการลงจู่โจม ฮีโร่ก็คือ dungeon ของไอ้คุกสายหมอกที่เป็นแบบยากนะครับ แบบ Awake แล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ